ผมไปในฐานะ Friend of Longines ครับ ก็เป็นนาฬิกา Longines นะครับ ก็เอ่อเป็นเขาเรียกงาน Royal Ascot ครับ ก็เป็นงานแบบแข่งม้า แล้วก็มีเอ่อพระราชินีเสด็จด้วยครับ ก็แบบเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเลยครับ แล้วก็รู้สึกตื่นเต้น แล้วก็ดีใจเป็นเกียรติมากๆครับที่ได้ไปที่นั่นก็เอ่อต้องแต่งชุดที่เป็น top hat นะครับ ถ้าพี่ๆได้เห็นใน ไอ จี โอ ก็จะเป็นแบบเป็นหมวกทรงสูงอะไรเงี้ยครับ ก็เอ่อชุดเท่มากๆเลยครับ แล้วก็หมวกนี่ตรงยุคมากครับประมาณร้อยกว่าปีครับใบที่โอใส่ฮะ
อืม
เตรียมตัว costume มายังไงคะ
ร้อยกว่าปีวิ่งใบนั้นคือร้อยกว่าปี
ร้อยกว่าปีครับพอใส่แล้วเจ้าของเก่ามาตามด้วยฮะ
อืม เฮ้ย
ล้อเล่นครับ
จริง
เตรียมตัว
มีคนหนึ่งที่ถ่ายกับโอได้ได้เห็นกันจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีชมพูอะครับเขาก็เป็นนางแบบแบบ
เออ
Victoria's Secret เป็นอะไรอย่างงี้ด้วย
อ่า
แล้วเขาก็มาในฐานะของ Friend of Longines ด้วยมั้งครับ
เออ
มันสดใสครับ แล้วมันเรียกว่าแบบมันตื่นเต้นเพราะว่าแบบผู้หญิงเลยเขาก็จะใส่ใส่หมวกที่แบบอลังการมาก
อืม
แล้วก็ใส่ชุดที่เออแบบสีสันมากๆครับพี่ทางผู้จัดการผมก็เต็มมากเลยครับวันนี้ใช่ครับ
อืมอืม
ครับผมก็ชอบไปท่องเที่ยวอยู่แล้วรู้สึกว่าเหมือนแบบเราได้ไปเที่ยวด้วยได้ทำงานด้วยอะไรเงี้ยครับได้ได้เห็นอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ยก็ด้วยครับเพราะว่าโอ้เองก็ช่วงนี้ก็รับเอ่อถ่ายภาพยนตร์อยู่ครับเพิ่งถ่ายเสร็จไปเรื่องนึงครับแล้วก็กำลังถ่ายทำอีกเรื่องนึงครับก็แน่นอยู่นะครับพี่ใช่
ถ่ายทั้งหมดสองเรื่องตอนนี้
ใช่ครับ
จบไปเรื่องนึงแล้วเหลือ
เออ
จบไปเรื่องหนึ่งเลยอีกเรื่องหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวมีต่ออีกครับ
เรื่องอะไรจบ
เรื่องที่จบเลยคือเรื่อง
เอ่อฟ้าฟื้นฟ้าฟื้นจ้ะ
พูดได้ไหม อืม
อีกเรื่องหนึ่งที่พูดได้ยัง
เอ่ออีกเรื่องยังไม่พูดจ้ะ
โลซีซั่น
นั่นนั่น
เออ
ก็รอรอรับละครอยู่แล้วครับเพราะว่าจริงๆละครเป็นงานหลักเราอยู่แล้วตอนนี้ก็ก็เรื่อยๆครับผมก็ยังมีอยู่เรื่อยๆครับ
เออ
ถือว่างานงานทางหน้าจอเราอาจจะไม่ได้แบบ
ฮะ
ไม่ได้มีในเรื่องละคร
ช่วงนี้ยังไม่ได้มีใช่ครับช่วงนี้ยังไม่มีเฉยๆครับ
แต่งานพรีเซนเตอร์ยังต่อเนื่องนะคะ
ต่อเนื่องครับขอบคุณครับผม
เออดีไหมแบบแบบว่างานหน้าจอ
เออ
happy ครับผมยินดีทำงานครับผมใช่
อืม เออยังรับได้อีกไหมฮะพี่โอ
รับได้อีกครับผมใช่ฮะ
รอฮะ มีคิวว่าง
โอ้เหลือเยอะครับหลายหลายชิ้นเลยฮะ
เออ
ครับผม
เออ
เอ่อผมไปก่อนสองวันครับแล้วก็แล้วก็ไปที่งาน Royal Ascot มันมันอยู่อีกเมืองไม่ได้อยู่ที่ลอนดอนครับอยู่ที่แฮมเชียร์อะไรเงี้ยครับก็
อ่าฮะ
ออกไปประมาณชั่วโมงหนึ่งครับเป็นงานเดียวถ้วนเลยครับผม
งานเดียว ร่วนเออ
ใช่
แต่ทำไมเราไปก่อน
เออ
ครับ
ครับให้เที่ยวก่อน
ไปเที่ยวก่อนใช่ครับไปไปสำรวจเมืองก่อนใช่
อ่า จริงๆไปถ่ายโอลันลาที่นู่นด้วยไหมฮะโอ
ไม่ได้ถ่ายครับลืมเอากล้องไปครับ
หรือว่าเดินพาพี่โชไป
อ๋อ
เปล่าครับพี่โชเอาสายชาร์จกล้องไปผิดอันก็เลยโอละลาเลยไม่เกิดเลยครับวันนั้นครับผม
เออ
โอละลา อี พี อะไรครับ อี พี เก้าครับผมพูดผิดผมก็เดินไป อี พี แปดอยู่ครับอี พีเก้าครับผมก็เอ่ออยากให้ติดตามกันครับก็เป็นแบบไลฟ์สไตล์ของโอแล้วก็เป็นจริงๆตอนเริ่มก็คืออยากจะให้เหมือนโอแบบใกล้ชิดกับแฟนคลับด้วยบางทีเราทำงานหรือว่าเราถ่ายละครอะไรเงี้ยเราอาจจะหายไปช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยครับแล้วก็ไม่ได้ไปโชว์ตัวด้วยก็เลยเหมือนอยากให้ถ้าแฟนๆคิดถึงก็อย่าลืมไปดูโอลันลาครับพี่เคยดู
เออ อืม
จะมีจะมีแขกรับเชิญคนอื่นมาห้องเนี่ย
ไหมครับโอลันลา ชวนเลยไม่มีใครมาเลยฮะก็เลยถ่ายกับผู้จัดการ
เออ
ไม่อยากถ่ายกับโอ้หรอ
ไปก่อน ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันหรือว่าเงินเราไม่พอเลยยังไงก็ไม่รู้
เราต้องทุ่มแล้วนะเราต้องเปย์
แล้ว ผมคิดว่าผมจะเก็บตังค์จ้างใครสักคนฮะครับผม
คุ้มไหมกับการ
อุ้มนะครับคือจริงๆแล้วเราไม่ได้แบบซีเรียสขนาดนั้นมันเป็นอะไรที่แบบเราทำแล้วเราสนุกไปด้วยครับแล้วก็แบบเหมือนได้ใกล้ชิดแฟนคลับมากขึ้นแบบเราไม่ไม่แบบคิดถึงกันมากอะไรเงี้ยครับได้เห็นกัน บ้าง
อย่างคอนเทนต์ใครเป็นคนคิดคะ
เราจะมีทีมช่วยคิดครับบางทีโอก็มีใส่ของโอไปบ้างครับ feedback ก็ดีครับคนแบบวัยรุ่นหรือว่าน้องๆเด็กๆเนี่ยดูโอลั้ลลาทุกคนครับเป็นเป็นแฟนๆหมดเลย
อ่า
แฟนคลับโอให้ความสนิทสนม ประมาณไหนยังไงอะคะ
ขนาดไหน
อย่างมากส่วนใหญ่โอเจอเนี่ยโอพาไปกินข้าวเลยฮะแล้วก็เรียกว่าผมล้อเล่นครับพี่
เลี้ยงเลยเหรอะคะ
เลี้ยงพี่ด้วยได้ปะ
เออได้ครับพี่หิวไหมฮะ พี่ครับไม่ขนาดนั้นนะก็ก็คือก็ใกล้ชิดแบบถ่ายรูปหรืออะไรเงี้ยครับแต่คงคงไม่ได้แบบว่าแต่ก็เหมือนโอลั้ลลาเนี่ยก็ทำมาเพื่อแบบว่าบางทีเราไม่ค่อยได้เจอกันไงฮะก็เลยแบบเข้าไปดูได้แล้วก็
เออ
มันก็เป็นอะไรที่เป็นไลฟ์สไตล์โอหรือว่าเป็นอะไรที่โอไปทำหรือว่าโอไปเอ่อไปเป็นครั้งแรกหรืออะไรเงี้ยครับ
คาดหวังครับจะไปแข่งกับยูทูบเบอร์คนอื่น
โอ้ไม่ไม่ครับเราเราไม่ได้มองแบบนั้นนะครับเรามองเป็นแบบว่าอะไรที่เราทำแล้วเรา
ๆเออ
happy ด้วยอะไรเงี้ย
อย่างด้วยความเป็นมาริโอพอแบบไปหาแฟนคลับอะไรอย่างการการเข้าถึงหรืออะไรเงี้ยเรามีความ
เออ อืม
save ตัวเองยังไงบ้าง
ไม่ค่อย safe เลยฮะส่วนใหญ่ก็จะเดินไปตรงๆกันเลยครับผม
อืม เออ
กลัวกลัวแฟนๆรุมหรือไหมหรือแบบมีความกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะครับก็คือถ้าแบบส่วนใหญ่เขาลุมเขาก็ไม่ได้แบบว่าเราก็ไม่ได้ลำบากอะไรส่วนใหญ่ก็แค่ถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบว่าจู่โจมเราแบบว่าอันตราย
อ๋อมีมีครับถ้าไอ้พวกแบบนั้นมีครับแบบไม่ค่อยดีอะฮะ
เออ เออเออแล้ว save แล้ว
ก็มีครับ
save ยังไงพี่โอ
save ไม่ค่อยได้ครับส่วนใหญ่
ก็ปล่อยเลยตามเลย
ก็ปล่อยไปครับปล่อยไป
เออ
โดนอะไรหนักสุด
อะครับ
หนักสุดคือแบบไหน
เออ
โดนบีบฮะ
ตรงไหนคะ
บีบก้นบีบก้น
อ๋อ เออแล้วแล้วเราทำไง
ไม่กล้าไปถ่ายเหรอ
ตอนแรกก็ตกใจตอนหลังก็เริ่มชอบ
อ๋อ
อ้าว
เคลิ้มเหรอคะพี่โอ
ไม่ใช่ครับผมก็ก็แบบว่าตกใจผมตกใจ
อย่างนี้ทีมงานจะต้องแบบดีมากขึ้นหรือ
เออ อืม
มันต้องช่วยดูแลโอยังไง
ผมว่าไม่กี่คนหรอกที่ทำครับพี่ก็อย่าทำเลยครับตกใจ
เออ เออแต่เราไม่ได้ซีเรียสเนอะพี่โออืม
ใช่ ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
เอาพี่หนุ่มอะไรนะ
อ่ะไม่จอยฝากถามว่าจะชวนจันจีมาโอ้ลาลาบ้างไหม
เออ
โอ้โหนี่ผู้จัดการหันไปเลยครับ ก็ยินดีครับก็ถ้ามีโอกาสก็ได้ครับก็พาน้องมาได้
อืม แต่น้องยังไม่เคยออกสัก อี พี เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เออทำไมคะพี่โอ
ใช่ เปล่าครับไม่ได้คิดอะไรครับก็
เออ
ไม่ไม่แน่ครับมีอาจจะมีโอกาส
เออ
จริงนะ
โอเคขอบคุณค่ะ